รองอธิบดีกรมประมงถาวรทันใจลั่นขับเคลื่อนสินค้าพื้นถิ่นฐานรากมุ่งหน้าสู่ต่างประเทศจัดเต็มออนไลน์ออฟไลน์พัฒนาแอปพลิเคชันด้านการตลาดประมงจังหวัดพะเยาลั่น Fisherman Shop ผลิตขายในที่เดียวจบวิสาหกิจชุมชนเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์วอนผู้ใหญ่ใจดีอย่าทอดทิ้งบุญชูกมุทมาโนชญ์ รายงาน ข่าวเบาๆข่าวเนียนๆ ข่าวน่ารัก ข่าวกันเองข่าวแบบสาระข่าวจิปาถะพบกับสกิดข่าวเด็ดเจ็ดย่านน้ำ รักข่าวรักเราชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชูกมุทมาโนชเจ้าเก่า รายงาน สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท นะครับผมจะเป็นจะต้องถือกระดาษใบนี้นะครับเพราะว่ากลัวจะอ่านชื่อท่านผิดนะครับเพราะว่าเป็นผู้ใหญ่คืออ่านผิดไม่มีสิทธิ์แก้ตัวนะครับผมอยู่กับท่านดรถาวรทันใจรองอธิบดีกรมประมงครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่านวิวัฒน์ปรารมครับประมงจังหวัดพะเยาครับเวลาประชุมจังหวัดก็เจอท่านบ่อยครับท่านฝีปากเก่งมากนะครับผู้ว่าต้องฟังท่านถ้ามีผักตบชวามาไม่ฟังคนอื่นเอาท่านประมงเป็นหลัก
พูดเรื่องจริง
พูดเรื่องจริง
ยังรู้ฟ้าดิน
ครับผมครับผมครับก็ เอ่อเป็นภารกิจที่หนักหนามากครับในเรื่องของผักตบชวากับกวานพะเยานะครับ เอาละครับตอนนี้ก็เป็นไฮไลท์สำคัญเหมือนกันครับ ท่านรองครับ โครงการ Fisherman Shop เนี่ยมีความเป็นมายังไง แล้วเอ่อจะทำให้ จี ดี พี ในท้องถิ่นที่เข้ามาสู่การนำผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มาทำเป็นสินค้านะครับขออนุญาตเชิญครับ
ครับ เอ่อ Fisherman Shop เนี่ยเกิดขึ้นจริง ๆ ก็คือประมาณสักตอนที่เราเกิดโควิดนะครับ
ครับ
พอถ้าเราจำเหตุการณ์ได้ก็คือในช่วงต้นของการเกิดโควิดเนี่ยตลาดปิดหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสด
อืมครับครับ
เอ่อ แล้วก็ไล่มาที่ศูนย์การค้า การ การขายทั้งหมดเลยปิดหมดเลยนะครับ
ครับ
แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเกษตรกรเนี่ยก็ยังมีการ เพาะพันธุ์สัตว์น้ำอยู่ ก็คือมีการเลี้ยงอยู่
ครับ ครับ
ก็ไม่มีตลาดขายอะครับ
ครับ
พอไม่มีตลาดขายก็จะเกิด อ่า ปัญหาว่า เอ๊ะ แล้วสัตว์น้ำหรือปลาที่เลี้ยงเนี่ยจะเอาไปขายที่ไหน
ครับ
นะครับ อันนี้เรื่องแรกก่อน ในตัวนโยบายในตอนนั้นของทางรัฐบาลเองนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะในส่วนของที่เป็นท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ดำริว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยควรจะต้องเปิดตลาดให้กับเกษตรกรหรือ เอ่อคนที่เดือดร้อนด้วยชาวประมงด้วยนะฮะไม่ใช่เฉพาะเกษตรกรเพราะว่า
ครับ ครับครับ
ออกไม่ออกไปจับสัตว์น้ำกลับมาได้ก็ขายไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นปัญหานะครับเป็น
ครับ
pain point ที่เราเรียกว่า pain point เดี๋ยวนี้นะครับเป็นศัพท์ใหม่ก็ไม่ใหม่มากแล้วนะฮะเดี๋ยวนี้นะครับ
ครับครับผม ครับผม ครับครับ ครับผม
ทีนี้พอหลังจากเกิดตรงนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเปิดตลาดพอเปิดตลาดเนี่ยเราก็ต้องมั่นใจว่าผู้ซื้อเองเนี่ยหรือผู้มาขายเองเนี่ยต้องปราศจากเรื่องโควิดด้วยตอนนั้นก็มีนโยบายก็คือร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับกับกรมประมงเนี่ยนะฮะก็คุยกันว่ามาตรการอะไรที่จะช่วยป้องกันในเรื่องสิ่งเหล่านี้ก็ทำร่วมกัน
ครับ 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 ครับ
ก็ติดต่อในการเปิดตลาดในแหล่งต่างๆโดยเฉพาะแหล่งที่เป็นหน่วยงานราชการนะเช่น
ครับ ครับ
ส่วนที่เป็น ศาลากลางเอ่ยหรือว่าสำนักงานประมงจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในศาลากลางหรืออื่นๆที่สามารถติดต่อได้อันนี้เป็นอันแรก
ครับ อืม ครับผม
เราเรียกว่าออฟไลน์
ออฟ ไลน์ Offline Market
offline market ก็คือ ให้ชาวประมงเองเนี่ยมาขายได้
ครับผมครับผม
แล้วก็ผู้ซื้อก็มาซื้อได้ด้วยนะครับอันนี้อันหนึ่งครับ
มาซื้อได้ด้วยครับ ครับผม
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเกิดว่า เอ๊ะแล้วส่วนของที่เป็นแปรรูปล่ะ
อาครับๆๆเรื่องนี้เรื่องนี้น่าสำคัญครับ
นะครับอันนี้ก็จะมีละ ครับ
ครับ
เอ่อส่วนที่เป็นแปรรูปเขาก็มีการเอาวัตถุดิบที่มีจากการเพาะเลี้ยงเนี่ยมาแปรรูปนะครับเหมือนกับที่
อืม ครับ
เอส เอ็ม อีหลายๆที่ไปทำ
ครับ ครับ
ก็เจอปัญหาเหมือนกันในเรื่องของการขายการบริโภค
ครับ
เราก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเอ่อ Fisherman Shop เนี่ยน่าจะขยายในเรื่องของออฟไลน์เป็นออนไลน์ด้วยนะครับ
อื
ในออนไลน์เนี่ยก็คือเราก็จะมีระบบเว็บไซต์
ม ครับครับผมครับผม ครับ
ที่สามารถเข้าไปขายได้นะครับซึ่ง เอส เอ็ม อี สามารถเข้าไป register หรือลงทะเบียนแล้วก็ไปขายได้ด้วยนะฮะเช่นเดียวกันผู้ซื้อก็สามารถที่จะมาซื้อในตรงนั้นได้ด้วยอันนี้ก็เป็นระบบเว็บไซต์
อืม อืม ครับ
ซึ่งเป็น online market
ครับผม ครับผม
ในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นนโยบายว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนเริ่มต้น หลังจากนั้นเนี่ยมีการขยายมีการจุดที่กระจายกระจายสินค้าได้นะครับ
ครับ ครับครับครับท่านรอง
ตอนนั้นเนี่ยก็เลยมีการดำริกันว่ามีการคิดกันว่าขยายไปเลยทุกจังหวัดทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
จังหวัดรวมถึงกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็มีการตั้ง
ครับ
เป็น สถานที่นะครับอย่างของกรมประมงเองอยู่ตรงส่วนกลางก็จะอยู่ในบริเวณกรมประมงนะครับ
ครับ
ก็มีการเอาคอนเทนเนอร์ไปตั้งแล้วก็จัดเป็นรูปแบบของร้านค้า
ครับ อืม
นำเอาผลิตภัณฑ์ของที่มีการแปรรูปจาก เอส เอ็ม อี ที่ได้รับ
ครับ
มาตรฐานแล้วเนี่ยเข้าไปสู่ในออฟฟิศตรงนั้นนะครับแล้วก็ประกาศ
ครับผม เป็น
ประชาสัมพันธ์ขายเลย
คล้ายๆ กับว่าเป็นศูนย์รวมผลิตภัณฑ์ที่มาจากทั่วประเทศ จำลองมาอยู่ตรงจุดนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมครับผม
ครับทีนี้วัตถุประสงค์ตรงนั้นเนี่ยหลักๆก็คือหนึ่งเป็นการประชาสัมพันธ์แน่นอน
ครับ
ประการที่สองเป็นเรื่องของเอ่อการกระจายสินค้าให้กับเกษตรกรหรือ
ครับ
เอส เอ็ม อี นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทั้งสองส่วนเลยเพราะกระจายสินค้าให้กับเกษตรกรด้วย
ครับ
กระจายสินค้าให้กับ เอส เอ็ม อี ด้วย
ครับ
นอกจากนั้นจังหวัดต่างๆก็จะมีของตัวเองด้วยก็ทำเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ครับซึ่งก็ประสบความสำเร็จนะครับเพราะว่าหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยคนก็เริ่มรู้จัก
อือฮึ ครับ คุณปิยฉัตรหรือเปล่าครับ
ใช่ฮะใช่
ที่ว่าเที่ยวเมื่อวานนิลานะครับก็ก็เห็นครับ
ใช่ใช่นิลา
แล้วก็มี เพื่อนสมาชิกเราเนี่ยเวลาจัดกระเช้าก็ไปซื้อของตรงนี้ครับนะครับผมครับ
ใช่ครับใช่ครับ ก็
แล้วก็ผู้ผู้ใหญ่ happy หมดนะครับ
ใช่ครับ
ผมเอาไปฝากระดับประเทศทั้งนั้นเลยวันนั้นผู้ใหญ่มาท่านบอร์ดของออมสินนะครับ
ครับ
พาไปที่นี่ยิ้มเลยครับ
ครับ
ครับผมตอนแรกพี่ไม่อยากไปไม่อยากไปพอออกมาหิ้วมาเยอะแยะไปหมดเลยครับผมเชิญครับท่านรอง
ครับ ใช่ครับใช่ครับคือความประสบ การประสบความสำเร็จตรงนี้เนี่ย ก็ เอ่อ เป็นความตั้งใจของกรมประมงเองด้วยนะครับว่า
ครับครับผม
เอ่อ การมีลักษณะนี้เนี่ยก็จะเป็นการกระตุ้นให้กับทางเอส
อืม
เอ็ม อี ด้วยว่า เอ่อ พอมีการสามารถขยายได้เนี่ย เขาก็มีกำลังใจในการผลิต
ครับ
แล้วก็มีกำลังใจในเรื่องของการเข้าสู่มาตรฐาน เพราะว่า
ครับ
เอ่อ หลังจากนี้เนี่ยในนานาชาติเริ่มจะใช้มาตรกะ เอ่อ มาตร มาตรฐานที่เป็น เอส เอ็ม อีด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่น
ครับ ครับผมครับผม
เอ่อ กลุ่มประเทศ เอ่อ ซี พี ที พี พี นะครับซึ่งมีสิบเอ็ด
ครับครับผม
ประเทศในตอนเริ่มต้นนั้นเนี่ย
ครับ
เอ่อ เขาก็กำหนดเลยบอกว่าสินค้าที่จะส่งขายในประเทศต่างๆเนี่ย เขาก็ให้นะครับสินค้าที่เป็นมาตรฐาน เอส เอ็ม อีส่งไปได้ด้วย
อืม ครับครับครับอืม
นะครับอันนี้ก็จะทำให้ เอ่อ การกระจายของตลาดต่างประเทศเป็นไปได้เร็วขึ้นอันนี้นะครับ
ครับผมขอขออนุญาตนิดหนึ่งครับท่านรองครับเกรงว่าจะจะเลยประเด็นไป
ครับ ครับ
ผมถามนิดหนึ่งว่านอกจากออฟไลน์ออนไลน์แล้วประมงจะขยับไปถึงต่างประเทศเลยหมายถึงว่าจะเอาผลิตภัณฑ์นี้ส่งไปขายต่างประเทศเหรอครับ
ครับ
ที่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 พูดเมื่อกี้นี่
ครับ แน่นอนครับ เพราะตอนนี้เนี่ยถ้าเรามองโอกาสแล้วเนี่ยเป็นไปได้
โอ้โห โอ้โหไม่ธรรมดา
เป็นไปได้ครับ
ครับครับครับ
แล้วก็คิดว่า เอ่อ คนเราเนี่ยมีศักยภาพสูงมากนะครับโดยเฉพาะ
ครับ
เอส เอ็ม อี มีการพัฒนา
ครับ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 โอ้โหฟังแล้วชื่นใจครับครับ
อ่า ปัจจุบันนี้เรามีการใช้เทคโนโลยีเข้ามา เรามีสถาบันการศึกษาเข้ามาร่วมด้วยนะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับครับ ครับครับผม
ในเรื่องของการพัฒนา แพคเกจจิ้ง
ครับ
ในเรื่องของตัวมาตรฐาน อันนี้เราเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ครับครับ
ของในเรื่องของการส่งออก ปัจจุบันเราก็เป็นอยู่นะครับ
ครับขออนุญาตต่อนิดนึงครับผมจี้ประเด็นเรื่องของต่างประเทศได้มีการส่งสินค้าไปต่างประเทศมีประเทศไหนบ้างที่เริ่มได้พูดคุยกันแล้วได้มีการส่งสินค้าไปเป็นตัวอย่างบ้างแล้วมีประเทศไหนบ้างครับ
เอ่อ อย่างงี้นะครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยมีการส่งออกกันอยู่แล้วด้วย อันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะ
อ๋อเป็นการส่งออกอยู่แล้ว
มีมีอยู่แล้ว อ่า ส่วนหนึ่งเช่นเช่น
ครับผมครับผม
เอ่อ ในส่วนที่ก่อนโควิดเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเขามาปุ๊บ เขาจะมาซื้อสินค้า เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ยกตัวอย่างเป็นกุ้งแห้ง กะปิน้ำปลา
อ๋อ
อะไรก็แล้วแต่ อย่างงี้นะครับ พวกเนี้ยรวมถึงผลิตภัณฑ์ที่เอ่อ
ครับครับครับ
เอส เอ็ม อี ผลิตขึ้นมาอันเนี้ยจะมาเที่ยวแล้วซื้อกลับไป
อืม ครับครับผม
ตอนเกิดโควิดปรากฏว่าเขาเขาคิดถึง
มีการส่ง ครับผม
เขาโทรศัพท์มาหรือติดต่อมา
อ๋อครับครับครับผมครับผม
ให้ญาติหรือให้คนเนี่ยซื้อแล้วส่งไปแต่อันนี้เป็นการส่งผ่านในเรื่องของลักษณะของไปรษณีย์ หรือ เอ๊ยไปรษ
ครับครับ
ไม่ใช่ไปรษณีย์ เป็นการขนส่ง อย่างเช่น ดี เอช แอล
ครับผม
อย่างเงี้ยครับ
ก็คือเป็นกลุ่มลูกค้ารายย่อยที่เกิดขึ้นจากการประทับใจนะครับโอเคครับ
ครับตัดย่อย ใช่ๆ ๆเพราะฉะนั้นประการแรกมีอยู่แล้ว Channel แต่ว่ามันไม่ได้เป็นมูล
ครับครับ
เอ่อ ไม่ได้เป็น เอ่อ
คือไม่ได้ส่งเป็นล็อตใหญ่แบบนั้นนะครับแต่ว่าทยอยส่งคือเรียกว่ากองทัพมดครับท่านรอง
Mass ใหญ่ ๆล็อตใหญ่ๆ ใช่ ใช่ใช่ใช่กองทัพมดครับ
กองทัพมดอย่าทำเป็นเล่นนะครับ
ใช่ครับ
เงินเข้าประเทศมหาศาล
ใช่เห็นด้วย
ก็เพื่อนผมไปอเมริกาไปลอสแอนเจลิสครับ
ครับ
ไอ้กะปิตากุ้งอยู่ที่นู่นอยู่เลย
ใช่ครับ
เฮ้ยประเทศไทยเท่าไหร่ว่าประเทศไทยเจ็ดสิบบาทโอ้ยไปถึงนู้นนะห้าร้อยห้าสิบ
เขาก็ซื้อนะครับ เพราะว่าเขาคิดถึง
ซื้อครับเพราะมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรจะทานแล้ว
อาโอเค มันเป็นสูตรอาหารไทย
มันมันหาอะไรแทนไม่ได้ครับผม
ใช่ใช่ครับเห็นด้วยๆ
ครับครับผม
ทีนี้ในส่วนของที่ เอ่อ เอ่อ เริ่มที่จะดูกันเนี่ย ก็คือ ถ้าสมมุติมีการประชุมกันเวทีไหนนะครับ แล้วก็เขามีการพูดถึงในเรื่องนี้เนี่ย เราก็พยายามจะหยิบยกสิ่ง สิ่งเหล่านี้เนี่ยขึ้นไป
อืม
เพื่อให้ เอ่อเกิดการพูดคุยกัน แต่ประเด็นอันหนึ่ง ก็คือเราอาจจะต้องกลับมา เอ่อ พัฒนา เอส เอ็ม อี เราด้วยว่าเขาจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ
ครับ ครับ
หรือเอ่ออันเนี้ยก็ต้องพัฒนาไปก่อนที่จะไปได้ครับ
อืมครับ ครับ ครับท่านผู้ชมผมพูดตรงๆเมื่อวานนี้ถ้าจำไม่ผิดนะครับท่านปิยฉัตรวังคำท่านเมื่อท่านลองพูดถึงเรื่องของส่งของต่างประเทศท่านมีความรู้สึกว่ามันไกลเกินฝันผมก็จะบอกท่านว่ามันไม่ได้ไกลเกินฝันนะครับเอ่อท่านประมงจังหวัดครับในเมื่อท่านลองพูดขนาดนี้แล้วเนี่ย Fisherman Friend ที่มาเอ้ย Fisherman Shop เนี่ยติดอย่าลูกอม
<laughs> เหมือนกันนั่นแหละ
<laughs> ติดลูกอมอ่ะ Fisherman Shop ครับในจังหวัดพะเยาท่านประมงจังหวัดจะปั้นยังไงครับให้มันสวยงามอย่างที่ท่านตั้งใจไว้ครับ
เอาอย่างนี้ผมอยากจะเล่าความในใจเลยนะ
อ่ะครับผมครับเล่าได้ครับ
คือเราเองเนี่ยได้รับสัญญาณจากรัฐมนตรี
ครับ
จากท่านอธิบดี
ครับ
บอกว่าให้ทุกจังหวัดเนี่ยทำเป็น Fisherman Shop นะ
ครับ
ก็ไม่เข้าใจ
ครับ
ตอนนั้นเราก็ยังงงนะ เราไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร
ครับ
เราก็ไปรวบรวมพ่อค้าแม่ค้าที่มีผลิตภัณฑ์อยู่แล้ว
ครับครับ ครับ
เอาไปขายที่ศาลากลางมั่ง
ครับ
ไปขายที่คนเยอะนะ
ครับครับ
มันก็ไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่ใช่ไหม
ครับ ผมเห็นท่านนำทีมไปอยู่ครับไม่ใช่ไม่ใช่พาไปขายอย่างเดียวนะครับไปโฆษณาขายด้วยอ้าวช่วยซื้อกันหน่อยอ่าพี่น้องเรามานี่
ไปเอาไปขาย อ่า เอาไปขายปุ๊บมันมีค่าใช้จ่ายบางทีมันไปไกลไงมีค่าน้ำมันรถ
ท่านท่านวิวัฒน์ผมนี่ ครับ ใช่ครับ
มันเหมือนไม่ยั่งยืนไอ้เราก็นึกใจเอ๊ะมันจะสำเร็จเลย
ครับ ครับ
นะนึกในใจ
ครับ
แต่พอเราดูรายละเอียดเข้า มันไม่ได้แค่จัดสถานที่ขายอย่างเดียว
ครับ ครับครับผมครับ
มันกลายเป็นพอบวกกับ BCG มันกลายเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ด้วย
ครับ ครับ
เป็นการขายออนไลน์ด้วย
อืม อื ม
เชื่อมโยงกับทางกรุงเทพท่านอธิบดีท่านก็ไปตั้งเป็น
อืม
Fisherman
ช็อป at บางเขน
at บางเขน
โอ้โห
ทางนี้ก็ส่งสินค้าไป
ครับ
นะ
ครับ
ถ้าไม่ดีจริงก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ของเรานี่ไปที่บางเขนแล้วนะ
งั้นผมรายงานท่านวิวัฒน์นิดหนึ่งนะพรรคพวกกันเนี่ยนะครับอยู่กรุงเทพแกะซองดินลามาแล้วก็ส่งวิดีโอให้ผมดูเนี่ย
อ่า
กำลังกินอยู่นะของพะเยาผมก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งซื้อจากไหนอ่ะก็ซื้อจากที่ที่ว่าเนี่ยไปที่ประมงหรือเปล่าสักอย่างผมไม่ได้ถามตอนนั้นผมไม่ได้ถาม
เราจะไปคิดได้ไงว่าเกษตรกรหรือผู้กลุ่มแปรรูปเราเนี่ยจะมีหัวก้าวหน้าขนาดนี้
เออ ครับ
เพราะว่าเราเขาไม่ได้ทำคนเดียว มีสถานศึกษามาช่วย
ครับ
มีเอส อี มาช่วย มีเงินทุน
ครับ
ทุกทีแต่เรากังวลอย่างเดียวคือว่ามันจะยั่งยืนไหม
ครับครับครับ โอเค
อันนี้ มันต้องลุ้นกันต่อ
โอเคโอเคครับครับผมครับผมครับผม
ใช่ไหม จะยั่งยืนไหมถ้ายั่งยืนนี่อย่างนี้เลย
ครับผมครับผมฟังแล้วก็ไม่อยากให้หยุดนะครับแต่ไม่อยากให้คลิปมันยาวนะครับท่านผู้ชมที่รักครับท่านยิ่งฟังท่านก็ยิ่งแบบรู้สึกว่าได้ความรู้มากมายครับเรายังมีอีกคลิปหนึ่งสำคัญนะครับเป็นไฮไลท์เลยนะครับในตอนนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านดรถาวรทันใจท่านรองอธิบดีกรมประมงครับขอขอบพระคุณครับ
ครับ
แล้วก็ท่านวิวัฒน์ปรารมครับท่านประมงจังหวัดพะเยานะครับที่ให้ความรู้เรากับผมบุญชู กมุทมาโนชญ์ครับ เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
เอส เอ็ม อี นิวส์ รีพอร์ท ชัดเจนตรงตรงข่าวสารเพื่อ เอส เอ็ม อี บุญชู กมุทมาโนชญ์รายงาน